บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
คุณคุณแม่เนี่ยมาเตรียม
รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับเอฟซี
ตรงเนี้ยคุณแม่มาปัดกวาด มาปัดกวาดทำความสะอาด แล้วก็
มีจดหมายน้อยจากคุณแม่ครับผม
เตรียมน้ำแข็งให้เราเต็มกระติกเลย
มื้อนี้ทีมงาน YouTube ทุกคนเด้อนะคะ
เราต้องบอกคุณแม่ว่า
มื้อนี้คุณแม่สิไปรับจ้างหาเงินนะคะ
เยอะนะเพราะว่าเรากินไม่หมด
อยู่บ้านน่าดีเนี่ยเด้อเต็มมือเต็มมือนะเต็มมือ เพราะว่า ว่าจะได้เงินนะคะ ส่วนน้ำไม้น่ะเอาไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวเราไปเอาน้ำไม้นั่นน่ะ เออขอบคุณเด้อยูทูบมากๆเด้อจากแม่แม่ไม่เล็ดนะตาซอยครับผม
ไม่แล
และตาซอยฮะ
อย่าใช้หอหีบมันไม่ชอบ
<laughs> อ่าต่อ ได้มาอ่ะทุกคน เออ <laughs> เออไปคุยของไป คุยของขนมมาก่อน
ก็คืออะไร
คุยของขนมหรอขนมมา มาทุกอย่างเลยมา นี่ของ เอฟ ซี
เดี๋ยวเรามาถึงก็ไม่รอช้า
อืม เดี๋ยวจะกัดไป
เราก็จะขนของเลยโอ้ขนม
ของหนักของเบาไม่เอา โอ้เกมว่าจริงนี่เออใส่คือเยอะคือเลย เออวันนี้เดเซกีสวยวันแรกเลย โม่ตั้งแต่คบจะมาเมื่อนี้เซกีคือสุด เออ สมมือนี่ไม่ได้
สมือนี้ใส่กางเกงขาดเหรอ
เออมันมันบอลตัวนี้มันไล่เข้าเข้ากันเข้ากัน อย่าทิ้งอย่าทิ้งเด้ออย่าทิ้งเด้อ
ได้เต็มร้อย
ห้ามทิ้งนะกางเกงตัวนี้นะ
ห้ามทิ้งเหรอ
ถึงไม่ขาดก็ไปไปซ่อมเอา
อะไรอะ
กางเกงเดใส่ดีมากเลย
เอาน้ำใส่แก้ว พี่บ่าวใส่กางเกงแล้ว
ไม่คนเดกางเกงใส่ใส่ใส่แล้วมันเข้าเข้าคนไง
น้องแดงกันใส่เลย
ไอ้กี้ไม่เข้าคนเลย
ผมไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
ตาถุงเก็บไว้เก็บไว้ใส่ขยะ
อย่าเดินผ่านควายด้วย ผมไล่ควิดนะ
มันยังไง
น้องปอนเอาแล้ว
ลูกเจ้าเอาก่อน
เอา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 อย่ากินเอาไป
เดี๋ยวผมก็จะเอา
เอาน้ำเหนียวก่อน
น้ำพัดลม
เอาน้ำแป๊บซี่น้ำโคกน้ำโคกเอา
อืมอืม
น้ำเอา
คนหลายใจ
ที่โค้กผมกับโค้ก
มาถึงก็ไม่รีรอช้า
ขออนุญาต
ลมเย็นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตั้งถ่ายรูปก่อน นะครับ ใครอยากอะไรก็จับเอาจับเอา
โอ้บอลยอดเลย
จับเอาจับเอา
อ๋อจับเอาใครอยากได้แบบไหน
ใครกินขุดเปล่าขุดเอา
โอ้มีน้ำตรงนู้นด้วย
สาวๆก็มีนมมาเผื่อ
เดี๋ยวเลย
อืม โอ้ผมชอบนมผมอ่ะ อืม
ยอดเลย เยี่ยมมากๆเลย
จะหนักจะเต็ม
ผมไม่ได้เอาหลอดมา
อื
เต็มแก้วแล้วนะ
นี่นะท่านผู้ชมโอ้อิ่มน้ำสำราญ
บุฟเฟ่เลยป่ะ
อืมเสียงดูครับ
อืมขนม
อืม
อือหือไม่อยากจะเชื่อเลย
ขอบคุณแม่วารุณีนะผมที่เมตตา
ขออนุญาตชิม
กองเต็มโต๊ะเลย
โอเคก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นหนูทดลองให้
มาได้เลย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเป็นหนูทดลองให้
นะ
อะไร
น้ำดิ เดี๋ยวเอา โอ้ติดถุงมา
ถุงมันไว้ใส่ขยะพี่บ่าวอ่ะ
เรา
เดี๋ยวเอา
เอาถุงมานี่เอาไว้ใส่ขยะ
ก็มาถึงหน้างานแล้วนะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกไปลุยงานกันนะครับ
อืม
เบื้องต้นก็ขอบคุณ
อืม
นะครับคุณแม่วัฒนีนะที่
อร่อยดิ
นะครับเมตตา เครื่องดื่ม
ผมไปซิมขนมหน่อยนะ
ขนม ให้กับพวกเราทีมงานในมาทานกันหน้างานแล้วก็
โอ้
เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
อร่อย
เห็นก็บอกว่าเลนี่อร่อยนะ
เอฟซีทุกท่าน
เดี๋ยว
จริงหรือเปล่า
ที่เป็นกำลังใจให้ครับ
แพงเนาะ
ลองดูก่อน
คลิปนี้
ไม่ผมไม่เราช่างผมมันแพงจริงไอ้ของถึง
ครับขอบคุณครับ
ชอบราคามัน ที่ราคาก่อนกันนี่
ในเซเว่นใหญ่กว่านี้นิดเดียว
อร่อยนะ
เดี๋ยว
ยี่สิบบาท
เดี๋ยว
จริงเปล่าพี่บ่าวรสนี้มาอร่อยเนี่ย
เลมันแพงนะ
อ่า
ลองดูดิ
อืม
ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ แต่ว่ารสที่กัปตันก็ไม่เคยกินอยู่นะ
เหมือนกันดีรสเดียวกัน
อืม นะ
ต้องลองอ่ะ
ลองดู
อืม
มีให้กินตั้งเยอะไม่กินนี่
เป็นไงอร่อยไหม
ยัง
เต็มพื้นเลยเนี่ย
ยังเหรอ
อืม
เออ
ผมเห็นเป็นกองแหละอันเนี้ย
อืม
เบงเบงเอามาเยอะๆเผื่อหลายๆคน
เฮ้ยก็จะอืม เดี๋ยวหน้าคุยเรื่องงาน นี่คุยเรื่องขนมกัน
อัพยัง
อืม
มันตาแว่นเจ้าเหรออันนี้น่ะ
มาถึงก็ไม่รอช้าเลยสิ
อืม
กินก่อน
อืม
ถือไว้ดีๆเดี๋ยว
ไปลอง อืม
มา
อืม
หมาน้อย
เออ
ใส่เสื้อด้วย
นวดข้าวอย่างไรที่
หืม
นวดข้าวอย่างนี้
เป็นไรคลิปอีก
อืม
เป็นไงผีเปล่า
อืม คุณแม่วารุณีคนนี้แม่วารุณีผม
อืม
แม่ยา นี่ก็ของแม่วารุณี
อืม
เชื่อของพี่แมวเออคุณแมว เอฟซีจะดีพวกเรา
อืม อร่อยไหม
อืม
เดี๋ยวผมเอาน้ำเป๊ปซี่ก่อน
อ่า
ก็ไม่รอช้าลุยทันทีเลยสิ
กินง่ายเหรอ ขนม
ลุยทันทีเลย เดี๋ยวผมก็จะไปลุยเหมือนกัน
ปรับตัวไม่ทันอากาศหนาวรู้สึก
หนาวไม่รู้สึกเพลียๆเนาะ
เออรู้สึกมึนๆหัว
โอ้โห
มาถึงก็ไม่รอช้า
ร้องเพลงไง
โอ้อากาศเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บ่าว
เฮ้ย
พี่บ่าวเตะมันบอก
เฮ้ย กล้องสูงเกินทำไมสูงเกินอยู่
ผมเห็นนะพี่บ่าวเตะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อ่าเดี๋ยวมันล้มอีกนะ นี่นะ เมื่อวานนี้ก็อีกอันนึงนะที่มันหน้าจอแตกน่ะ
โอ้ เย็นด้วย
เนาะ
อากาศเย็นเนาะ มันจะเข้ากันไหมเนี่ยกับน้ำแข็งนี่
ไปดูได้อยู่
เข้าอยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้ขอบคุณแม่วารุณี
อืม
อืมผมจัดโค้กก่อนเลย
อืม
โอ้มีมะขามหล่นมาด้วย
เกี่ยวมันเกี่ยวคู่ทาง
ฮะ
เกี่ยวคู่ทาง
สองคนสองคน เกือบครึ่งขวด <laughs> เกือบครึ่ง อีกนิดนึงมันยังไม่เต็ม
เดี๋ยวเราดูครับวันนี้เรา
ยอดเลย
เดี๋ยว
โอ้พี่เอาน้ำแดงบ่
มันมัน
พี่เบา แก้วส่วนตัวเนาะดีเนาะ โอเคครับทุกท่านนะก็ฝากไว้เท่านี้นะ
ผม
สวัสดีครับ
เย็นจนปวดหัว ลมเย็นจนปวดหัว
โอเคนะครับครับรอสวัสดีครับ
อ่า
อืม
อะไรดี
ขอบคุณแม่วารุณีนะครับ
อ่า
ก็แปลกเนาะ
โอ้เอ็มร้อยมันต้องโดบเลยเนาะ
เหรอ
เอ้ย
โอ้
ยังไม่มีแรง
โห
ยอดเลย อาจจะก็อิ่มก่อนเลย
จ้าให้เจ้าที่เจ้าทางก็
เออลืมลืมที่เลย
เออ
เออให้ให้ให้เจ้าที่หน่อย
ไปแล้ว
ขนมนะ
เดี๋ยว
นั่นน้ำเขียวขวดนึงนะผมว่า
เดี๋ยวโอ้ นี่
นี่ก็ได้
อ่า
อะไรก็ได้เท่ด้วย
อันนี้นี่นี่อารินนี่
เอา เดี๋ยวลืมให้เจ้าที่นะ เจ้าที่ก่อน อ่ะ นะฟ้ามาฟ้า เออเออกินกันเด้อ
นี่นี่ฟ้าเนี่ย
เออ ตั้งแต่ที่ เอาเอามาครับลูกหลานมาเหตุงาน มึงแย่งลูกหลานเด้อ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ่าดูครับ
อายุเย็นเป็นสุข
ครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป
เอ้ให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 ้เจ้าที่เจ้าทางเลย
จักสิหมุนไปทางใดดอกคือหนาว
คนละฝาก็เป็นได้ ฝาตัวเป็น
เออ
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ